สิ่งที่ทำข้าวผัดครับข้าวผัดไข่
สำหรับหนึ่งจาน
ทำเองกินเองครับเพื่อ เอฟ ซี ที่ขอมาเมื่อกี้นี้ ใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็รอน้ำมันเดือดนะครับ แล้วก็ใส่ กระเทียมให้มันหอมๆ ใส่หมูครับหมูสับ ก่อนให้มันสุกๆ ให้หมูสุกๆก่อนนะครับผม ให้มันออกหอมๆกระเทียม หมูคอเริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ครับ หนึ่งลูกเข้าไป สองลูกครับไข่สองลูกพอครับ แล้วก็ผัดครับผัดผัดให้เข้ากัน แล้วก็น้ำตาลหน่อยนะครับผม เริ่มหอมไข่แล้วนะครับไข่เริ่มหอมแล้ว ใส่หัวหอม ใส่คะน้าใส่มะเขือเทศลงไปด้วยผัดให้สุกนะครับแล้วตามด้วยข้าว ซอสนิดนึง เราเค็มครับ น้ำมันหอยนิดนึง อ๋อ มันก็ผัด โซเลโซเลเข้าด้วยกันนะครับ ให้มันสุก ไฟแรงหน่อยนะครับ ผมทำข้าวผัดให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะครับ วันนี้ว่างเลยทำข้าวผัดให้ เอฟ ซี ที่ขอมาดูแล้วนะครับ ข้าวผัดไข่ง่ายๆ อร่อยด้วย เดี๋ยวมากินกันเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ